โอ้ยอร่อยจริงๆเจ้าเปาขอบคุณมากโอ้โหสั่นหูโชว์ให้ดูหนึ่งที โอ้ตัวนี้น่าจะหิวครับดูเอาขาลงไปในอาหารแล้ว เฮ้ยตัวอื่นกระโดดไปแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวดูมันหยิบไว้ที่มือมันด้วยอ่ะ <laughs> นั่นไง มีไซเรนเฮดชุดโกโกวาเดินมาฝั่งนู้นด้วยอ่ะ หรือว่ามันจะจับตัวเจ้าเปาไปครับเพื่อนๆ นี่ครับตอนนี้เราก็ออกมาสู่อีกโลกหนึ่งนะครับนี่ โอ้ เจ้าเปาครับจะเข้าไปสู่โซนที่เป็นสวนหินนะครับด้านในมีตัวอะไรครับ จิงโจ้เหรอไปดูไปดูกันครับเพื่อน อยู่ในสวนหินครับเพื่อนๆ เฮ้ยจิงโจ้สีขาว
ว้าว
อ๋ออันนี้เป็นบ้านจิงโจ้เฮ้ยเราขึ้นไปดูข้างบนกันไหมว่าบ้านจิงโจ้เป็นไงครับ โหอันนี้ก็คือเรือยักษ์ครับเพื่อนๆ ไปไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนกันว่าจะเห็นบ้านจิงโจ้กันหรือเปล่าครับ โอ้ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วครับ โอ้โห จิงโจ้เพียบเลยอะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะครับ พอแล้วเราจะเป็นราชาปลาสลิดให้ได้นี่ไง เออใช่ใช่เอ้านกฟลามิงโก้ เพื่อนๆเห็นไหมนี่นี่นี่
มันยืนขาเดียวอ่ะมันยืนขาเดียว
เออตอนแรกพ่อก็นึกว่าเป็นรูปปั้นเหมือนกันครับ
ตอนแรกอะ
อืมแต่เป็นนกฟลามิงโก้เพื่อนๆ เจ้าเปาหายไปแล้วครับเพื่อนๆ หรือว่า ถูกโจรสลัดจับตัวไป ไหนอะ หรือว่าอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่าไม่อยู่ เพื่อนๆเจ้าเปาหายไปครับ เฮ้ย นั่นไง มีไซเรนเฮดชุดโกโกวาเดินมาฝั่งนู้นด้วยอะ หรือว่ามันจะจับตัวเจ้าเปาไปครับเพื่อนๆนี่เราเดินมารอบแล้วนะ ยังไม่เจอเจ้าเปาเลย ตกลงไปในฟงกรงของจิงโจ้หรือเปล่า ไม่อยู่ ไหนอะ อันนี้ก็เป็น จิงโจ้นะครับฝั่งนู้นจะเป็นคาปิบาร่านี่ครับเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงอาหารจิงโจ้แคะนะครับเราก็เป็นอาหารแบบเป็นกระทะแบบนี้อาจจะมาถือไว้ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับห้ามทำเสียงดังให้น้องตกใจนะครับ เวลาอาหารนี่ก็ให้น้องทั้งกระทะเลยนะ เดี๋ยวน้องจะตกใจครับ อ๋ออันนี้จิงโจ้แคะนะครับ
Yes.
อ๋อมีตัวสีดำด้วยเจ้าปอบอก เฮ้ยใช่ใช่ใช่อันนี้ตัวสีดำมืดเลย ระวังนะค่อยๆค่อยๆโอเค อ่านี่ไง มันกินแล้วอะขนมอย่างกับซีเรียลเลยอะโอ้นี่ถ้าราดนมไปนี่น่าจะอร่อยเลยนะ อ่าไปแบ่งตัวอื่นบ้างนะโอเคโอ้ฝั่งนี้มีเพียบอะ
ว้าว
โอ้โห <laughs> เจ้าเปาแอบจับหัวมันแล้ว เขาบอกว่าลูบหัวได้นะลูบหัวได้ ไม่ได้ครับลูก โหตัวนี้น่าจะหิวครับดูเอาขาลงไปในอาหารแล้ว เฮ้ยตัวอื่นกระโดดไปแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวดูมันหยิบไว้ที่มือมันด้วยอ่ะ <laughs> สงสัยมันจะเก็บไว้กินน่ะ อ่าอ้าวไม่กินเบิร์นเจ้าเปาครับไปดูตัวถัดมาครับว่าตัวไหนจะกินอีกบ้างครับ เฮ้ยตัวนั้นมันอยู่ในบ้านมันนะ <laughs> ไม่กินไม่กินอ่ะตัวนี้เฮ้ยตัวนี้กินแน่เลย อ่าตัวนี้กินครับเพื่อนๆเห็นไหม น่ารักไปกันต่อครับ ตัวนี้ยังไม่ยอมกินของเจ้าเปานะเดี๋ยวเจ้าเปาจะไปล่อตัวนู้นว่ากินไหม <laughs> มันเบิร์นหน้าหนีเจ้าเปาครับ เอาดิเดี๋ยวเจ้าเปาก็ไปล่อมันนะ กินไหมไม่กิน <laughs> เอาตัวนี้ตัวนี้ก็โดดหนีเลยครับ <laughs> ตัวนี้ก็โดดหนีอย่างเดียวอะไม่ยอมกินอะเอ้ยเปามันจะกินแล้วมั้ง อ๋ออ๋อเจ้าเปาไปหาตัวนู้นนะครับ
Okay.
อ๋อตัวนี้กินไงเพื่อนๆ ใช่
ให้ดูหู
อ๋อนะโอ้ตัวนี้น่าจะหิวครับโหกินใหญ่เลยอะ เอาเถอะนี่นี่นี่ดูนะมือมันอยู่อยู่ในอยู่ในชามนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะหยิบไปกินไหม อ่าถ้าเจ้าเปาเอาออกปุ๊บ
เฮ้ยดีไปละดี
เอามาหยิบแล้วหยิบแล้ว
เอาที่
<laughs> มันฉลาดมากเลยเพื่อนๆ
Yes.
โอเคครับไปแล้วดูต่อ ตอนนี้เจ้าเปาหายไปแล้วครับ อยู่ในกรงจิงโจ้แคระนะครับ ไปอยู่ที่ตัวไหนก็ไม่รู้นะครับ เอาตัวเดิมไม่กินแล้วเจ้าเปาวิ่งไปหาตัวดำเหมือนเดิมครับ นี่เอาตัวดำก็หนีครับ อาหารอาหารอาหาร อ๋อกินแล้วกินแล้วกินแล้ว ใช่โหแสนอร่อยเลยอะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ปล่อยให้เจ้าเปาเลี้ยงจิงโจ้ต่อไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเราจะไปเจอตัวอะไรครับ คือมันมีอยู่ตัวหนึ่งนะมันไม่ยอมให้เจ้าเปาเลี้ยงครับเนี่ยก็คือตัวเนี้ยเนี่ยเจ้าเปาเดินตามมันก็เดินหนีอะดู <laughs> นี่ดูท่านั่งแบบว่าหมดอะไรตายอยากครับของจิงโจ้แคระ ฮ่ายอร่อยไหม นี่ดูมันเคี้ยวนะกรอบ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  อร่อยมากเจ้าเปา นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นกรงของฟลามิงโก้นะครับ ไหนมีไหมโอ้ นี่ไงนกฟลามิงโก้
เนี่ยมันยืนค่ะ
ใช่ใช่ใช่อุ้ย เจ้าเปาคุยกับมันเหรอ ดูดิมันยืนขาเดียวอะน่ารักมากเลยอะ นี่อันนี้ก็คือป้ายของฟลามิงโก้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามีตัวอะไรอีกนะครับ ได้ยินเสียงพวกนกด้วยนะ อุ้ยมีตู้โทรศัพท์เพียบเลย
Yes.
<laughs> อันนี้คือแพะภูเขาที่เมื่อกี้เราคิดว่ามันคือตัวปลอมครับเพื่อนๆแต่จริงๆมันเป็นตัวจริงหมดทุกตัวเลยครับ
Yes.
โอ้แล้วก็มีม้าด้วยนะครับอันนี้จะเป็นแพะนะครับ เขายาวมาก ไปดูครับ นี่เขาเขียนว่าโพนี่ นี่คาปิบาร่าอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นม้าแคะนะครับ แล้วก็นู้นก็จะเป็นคาปิบาร่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารคาปิบาร่ากันนะครับ นี่โอ้ยวันนี้มันเป็นแบบตัวใหญ่นะเพื่อนๆอ้วนปักเลยอะ <laughs> เอามาใส่ใส่หน้าใส่หน้าหนีเจ้าเปาเดี๋ยวดูว่าตัวนู้นกินไหม อ่าตัวนี้กินไหม เออตอนนี้ฉันขอดมหน่อย เจ้าเปาเอาอันใหญ่มาให้ฉันนี่มันอันเล็กขออันใหญ่ฝั่งนู้นได้ไหม เนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยน่ากินเปล่า อ่าใช่ใช่อ๋อมันจะชอบกินอันอ่อนๆครับเพื่อนๆถ้าอันที่แก่มันจะไม่กิน ใช่ไหมเจ้าคาปิบาร่า ใช่ใช่ ฉันชอบกินอันอ่อนๆมากเลย อืม มันอร่อยมากเลยนะ โอ้ยอร่อยจริงๆเจ้าเปาขอบคุณมากโอ้โหสั่นหูโชว์ให้ดูหนึ่งที อ๋ออร่อยจริงๆอันแก่กินไหม ไม่อันนั้นมันอันแก่เจ้าเปาฉันไม่กินหรอก ฉันไม่กินหรอกอย่าเอามาให้ฉัน <laughs> โอ้ยขอโทษทีฉันลืมมองว่าอันนี้มันแก่ อ๋อ
หน้ามันหน้าหน้ามันเหลี่ยมอ่ะ
เออโอ้ใช่แต่ที่นี่ตัวใหญ่มากอ้อสั่นหูโชว์อีกหนึ่งที <laughs> เออได้ได้ได้ไม่เอาฉันไม่เอาอันนู้นแล้วฉันขอกินกอใหญ่แล้วกัน <laughs> โอ้ยอร่อยจริงๆ นี่ดูเจ้าเปาครับกับน้องคาปิบาร่าครับน่ารัก ใช่ก็คือเวลามันดีใจอ่ะเนี่ยเดี๋ยวมันสั่นหูอีกอะ <laughs> น่ารักอ่ะ